ทุกคนสวัสดีครับดีไอ Blue Coffee อยู่ตรงนี้จ้ะ ถนนราชดำเนินเห็นไหมเรากลับหลังไปทางนี้เนาะ นี่สี่แยกตรงนี้จะเป็นวัดเจดีย์หลวงนะ แต่ถ้าตรงไปเป็นวัดพระสิงห์จ้ะทุกคน เลี้ยวขวาตรงสี่แยกไฟแดงนี้ก็จะไปไหนจ๊ะ ไปอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จ้ะทุกคนจ๋า นี่ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์อยู่ติดกันเลยกับ Blue Coffee at Old Town แต่ถ้าเกิดเราเดินตรงไปไปท่าแพเลยนะ แต่ที่แน่ๆย้ำอีกทีหนึ่งตอนเย็นค่ำๆตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินยิ่งใหญ่มาก ยาวตรงนี้จ้ะตอนเย็นๆฝากติดตาม EP หน้าเนาะ เย็นนี้อะฮะเราจะมาตรงนี้ฮะมาเก็บบรรยากาศถนนคนเดินอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดพระสิงห์ฮะ พระอารามหลวงชนิดวรมหาวิหารหนึ่งเดียวของจังหวัดเชียงใหม่นี่ฮะ โอ้ย Blue Coffee เราเจอจนได้ one of the best coffee นะครับนี่ฮะ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์นั่งด้านนอกก็ได้เนาะ นี่ฮะอุ้ยเลิศมาก นั่งตรงนี้ก็ได้อู้ดูสิทำเลดีมาก นี่ฮะ นะอ๋อมีร้านกะทิอยู่ตรงข้ามอะฮะ กะทิเราเคยคิดจะไปถ่ายทำอยู่นะแต่เขาแบบคล้ายๆกับยังไม่ได้โทรไปมั้งโทรไปนี่เขาจะต้อนรับเราหรือเปล่าด้วยถูกปะเป็นตัววัดไงถ้าเขาดีจริงก็ต้องต้อนรับเราเพราะเราเป็นช่องเล็กๆแต่ก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีโฆษณา100 กว่าตัวแล้วนะ2ช่องทุกคนจ้ะฉะนั้นรีบๆติดตามซะนะจ๊ะโอ้จะได้มีคนติดตามจะได้ไม่ให้ใครมาด้อยค่าเราว่าเราเป็นช่องเล็กอีกต่อไปแต่ช่องเล็กของเรามีคุณภาพเพราะคนติดตามมีแต่คนน่ารักแล้วก็คนดีนะจ๊ะเพราะช่องเราบอกต่อแต่สิ่งดีๆจะไปเกาะกูดไปเขาใหญ่ก็ไปพักที่ไหนสงขลาชุมพรก็มาเปิดดูคลิปของเราได้ย้อนหลังได้เลยทุกคนจ้ะหรือมาเชียงใหม่มานอนที่ Sylvis Hostel เดินมานี่ฮะคาเฟ่ Blue Coffee at Old Town บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเมมจะเต็มรีบถ่ายรีบโพสต์รีบถ่ายอ๋อนี่ก็เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันวันอาทิตย์ก็เปิดนะ เพียงแต่วันอาทิตย์จะเปิดถึง สองทุ่มครึ่ง แต่วันอื่นๆจะเปิดถึงแค่ทุ่มเดียวเปิดทุกวันจ้ะ Blue Coffee ทุกคนเห็นไหมที่ถนนราชดำเนินประตูท่าแพตรงไปข้างหน้าจะเป็นวัดหมื่นล้านวัดนามมงคลแต่เมื่อกี้เราออกมาจากวัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์ถูกปะ หลังวัดอุโมงค์ก็ไปวัดดวงดีได้เห็นไหมนะรู้ทุกซอกมุมไปแล้วของเชียงใหม่แล้วก็รู้ว่าร้านไหน one of the best ดีจริงๆเราจะไม่พลาดหานี่คือ Blue Coffee ทุกคน เนาะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อน ชอบจังเลยอ่ะบรรยากาศดีดีจ้ะ โอ้ยทุกคนดูเมนูเขาหน้าตาดีมากเลยมี blue latte ด้วยนะทุกคน อ๋อ blue latte ทุกคน นี่ blue soda โคแบบเป็นแนวเขียวมรกต แบบเมนู Little Boy หน้าตาดีเนาะนี่หน้าตาดีทุกเมนูเลยนี่เป็น peach coffee จ้ะ นะฮะอันนี้เป็นแนวส้มกาแฟอุ้ย หัวทรงเป็นแนวอาหารเช้าเป็นแบบเบเกอรี่ นะครับ เป็นเบเกอรี่คาเฟ่แล้วก็ชาเย็นเนี่ยฮะ นะทุกคนเดินอีกทีนึงฮะทุกตอนเย็นจะเปลี่ยนโฉมตรงนี้เป็นแบบดาแน่นไปด้วยผู้คนแน่นอนทุกคนจ้ะแล้วก็ Blue Coffee จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมวัดพระสิงห์ นะฮะวัดพระสิงห์จะเดินทะลุไปประตูสวนดอกข้างหลังได้นะ ทุกคนน้อยคนจะรู้นะวัดพระสิงห์เนี่ยพระพุทธชินสีห์ไงทุกคนจ๋าวัดพระพุทธสิหิงค์เนาะ ก็เลยพูดเร็วๆเป็นวัดพระสิงห์ก็คือวัดพุทธสีหิงค์นั่นแหละว้ายดอกพวงครามทุกคนที่นี่มีความเป็นธรรมชาติ ชอบมากเลยทุกคนจ๋าดอกยี่โถก็มีนะใครชอบดอกยี่โถนี่คือพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ทุกคนจ๋า นะ โอเคเลยเนาะ นี่ฮะข้างหลังก็จะมีมุมถ่ายรูปเท่ๆไม่ซ้ำใครจ้ะ ลดมาก อันนี้จะเป็นต้นจิกค่ะทุกคนจ้ะ ดอกจิกนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราถ่ายโพสต์คลิปนี้ให้โลกรู้ไปก่อนเนาะเก็บบรรยากาศไปก่อน เดี๋ยวเมมจะเต็มนะฮะจะมาตามกันที่ EP หน้าเดินกลับไปที่ Sylvis hostel ก็ไม่ไกลนะฮะไปทางท่าแพถนนมูลเมืองทุกคนเราจะเมานะฮะ